สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่วัดเจ็ดยอดนะครับทุกคน วัดเจ็ดยอดเนี่ยอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ อยู่แถวบริเวณเจ็ดยอดนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดนี้นะฮะก็คือเป็นวัดของคนที่เกิดปีงูนะครับ นี่นะฮะประวัตินี่คือตั้งแต่ราชวงศ์มังรายนะครับ ตอนแรกใช้ชื่อวัดพระมหาโพธารามนะครับ อืม
มาไหว้พระบ้านนี้นะคะหลวงปู่แล้วแต่ทำบุญเจ้า
อืม การนำเดิมต้นศรีมหาโพธิ์นำมาจากประเทศศรีลังกา มาปลูกในวัดบริเวณแห่งนี้นะครับ และถือว่าต้นศรีมหาต้นศรีมหาโพธิ์เป็นโพธิ์บัลลังก์จึงจำลองสถานที่ที่สมเด็จพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ วัดมหาโพธารามนะฮะหรือว่าวัดเจ็ดยอดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะฮะ ตอนนี้คือลมดีมากเลยนะครับ ตอนนี้คือลมดีมากเลย นี่ก็เป็นคำอธิษฐานคำบูชาต่างๆนะครับ สังเกตว่าวัดเจ็ดยอดนี้นะครับ เขาเอาเป็นรูปปั้นงูมาถวายนะครับ ก็คือ เป็นวัดสำหรับคนที่เกิดปีงูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะฮะ นี่คือจุดบูชาไม้ค้ำโพนะครับ ต้นละ เก้าสิบเก้า บาท ตามปกติเนี่ยของคนเหนือเนี่ยคือไม้ค้ำเนี่ยก็คือแบบเอาไปค้ำจุนชีวิตครอบครัวของตัวเองให้มันแบบเจริญเติบโตให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่สั่นไม่คลอนนะฮะ ให้มั่นคงถาวรนะครับ นะฮะ ไม้ค้ำโพต่างๆนะครับอืมนี่คือบริเวณด้านข้างของปราสาทนะฮะ คือตอนนี้เหมือนจะบูรณะอยู่นะครับ มีการ เอ่อ ล้อมรั้ว มีแบบนั่งร้านเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ คงจะมีการบูรณะนะฮะ คือหรือว่าเขาป้องกันเรื่อง ของแผ่นดินไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าได้รับผลกระทบแผ่นดินไหวอะไรเมื่อกี้นะฮะ ทางภาคเหนือนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครผ่านมานะฮะก็ สามารถมา แวะ กราบองค์พระธาตุได้นะครับ นี่นะครับ เป็นบริเวณด้าน ข้างๆนะครับ โอ้โหองค์พระธาตุเนี่ยแบบ สังเกตดู ว่าเป็น พระธาตุหรือว่าเจดีย์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะครับ และตรงนี้นะฮะก็คือเป็น สัญลักษณ์เลยนะครับ ก็คือมีเจ็ดยอดนะครับ ที่เขาเรียกว่าเจ็ดยอดนะครับ ปกติแล้วภายในนี้นะฮะก็คือสามารถเข้าไปสักการะบูชาได้นะ ผมเคยเข้าไปตรงนี้ครับ จะเป็นอุโมงค์เดินเข้าไปถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงใต้องค์พระธาตุนะฮะ ก็คือจะมีที่เก็บพระ มีที่เก็บพระพุทธรูป อ๋อ นี่คือเข้าไปได้อยู่นะครับ เห็นคนๆเข้าไปอยู่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินลองดูนะครับ นี่ฮะ ก็มีน้องๆนักศึกษานะครับ มานั่งวาดรูปนะฮะ อ่า อาจจะมาจาก สถาบันการศึกษาแห่งใดแห่งหนึ่งนะฮะ ในจังหวัดเชียงใหม่มานั่งวาดรูป นะครับ นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศรอบๆนะฮะ นี่คือเป็นพระอุโบสถ หลังใหม่นะครับ พระอุโบสถหลังใหม่นะฮะ นี่คือองค์พระเจดีย์เจ็ดยอดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ นี่คือตรง ด้านข้างนะครับ บริเวณด้านข้าง ซึ่ง ร่มรื่นมากเลยนะครับ มีแบบ ต้นไม้นะครับ ต้นจามจุรีหรือว่าต้นสำฉาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบ โตมากเลยนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีน้องๆเขามา นั่งวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยกันนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับ นี่คือด้านหน้าพระอุโบสถนะฮะ ด้านนี้ก็คือจะเข้าทางซูเปอร์ไฮเวย์นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูใน พระอุโบสถนะครับ อืมนะครับ และตรงนี้นะครับก็คือตรงอุโมงค์ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ นะฮะมีจุดกราบไหว้สักการะเยอะนะครับ แล้วแต่แต่ละจุดนะครับ นะฮะเขากำลังบูรณะอยู่นะครับ เหมือน อ่า ทำความสะอาดนะครับ นี่คือเป็นบริเวณด้านในนะครับ ใต้องค์พระเจดีย์นะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะฮะ อยู่บริเวณด้านข้างของพระเจดีย์นะครับ ก็จะมีพระอารามกุฏิพระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ด้านข้าง มีม้านั่งนะครับ จุดพักผ่อน อ่า เสียดายนะครับ แบบมาในช่วงที่เขากำลังบูรณาการอยู่เลยนะครับ นะฮะ ก็เหมือนเป็นการขัด หรือว่าเป็นการทำแบบพวกตะไคร่น้ำอะไรอย่างเงี้ยออกนะครับ อืม ช่วงนี้ถ้าใครมาก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ เขากำลังบูรณะอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เห็นเพิ่มขึ้นมาก็คือความเขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็พวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ย เจริญเติบโตนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครผ่านมานะฮะ ก็มากราบไหว้สักการะได้นะครับ ถนนไปง่ายมาง่ายนะครับ อยู่ เอ่อ ซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ อยู่แถวบริเวณเจ็ดยอดนะครับ พื้นที่ของเจ็ดยอดนะฮะ มาง่ายๆครับ อ่า ถ้าใครผ่านมาก็มาไหว้สักการะได้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับ